ฮัลโหลแกฉันรู้แล้วเดี๋ยวไป แป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะแกดิแป๊บหนึ่งสิบนาทีฉันก็ถึงแล้วแป๊บเดียวแหละแกจะรีบอะไรนักหนาวะรู้แล้วเอออีกสิบนาทีฉันโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนวิ่งราวกระเป๋าฉันค่ะช่วยด้วยค่ะ โอ๊ยทำไงดีวันนี้โอ๊ย
น้องครับเสียงดังมีอะไรครับ
ค่ะ พอดีมีโจรวิ่งราวกระเป๋าค่ะ
โจรเหรอโจรมันไปทางไหนครับ
มันมันไปทางนู้นนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตามให้นะครับ
ได้ได้ค่ะ โอ้ยทำไงดีวะ แม่ว่าแน่เลยตามถึงไหนแล้วเนี่ย เอาเอาพี่
น้องครับพอดีพี่ตามไม่ทันอ่ะน้องพอจะจำหน้าโจรที่วิ่งราวได้ไหมครับ
จำไม่ได้เลยพี่อยู่ดีๆมันก็ฉุดไปเลย
เออ น้องไม่ใช่คนในซอยนี้ใช่ไหมครับพี่ไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่หนูเป็นหนูมาหาลุงชาญหนูเป็นหลานลุงชาญ
ลุงชาญเหรอ ลุงชาญที่บ้านอยู่ซอยสองใช่ไหมครับ
ซอยสาม
ที่ผมยาวๆนะครับ
ผมสั้นจังพี่
ผมสั้นที่มีเมียสองคนใช่ไหมครับ
มีเมียสามเอ้ยเมียเดียวก็พอแล้วพี่ แล้วพี่หาเจอไหมอะ
ผมไม่ถูกเลยนะวะเนี่ย เออ ไม่เป็นไร อันเดี๋ยวพี่ให้เพื่อนช่วยตามหาแล้วกันน้องไปรอที่บ้านลุงชาญเลย
เออได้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 ค่ะ ก็ เอาเอาเอาไปไหนต่อวะกู โอ้ โอ้
เอาเฮ้ยมาพอดีเลย ว่าไงวะได้เรื่องว่า
ได้แล้วพี่
เฮ้ยน้ำกู
มันชื่อไอ้พึกหลานไอ้โอ๊ต เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้
อ๋อถึงว่าดิ เพิ่งย้ายมาอยู่มาถึงก็สร้างวีรกรรมเลย
แล้วเอาไง
เฮ้ย เอ็งสองคนไปจับตัวมาดีกว่า
ได้พี่ ไม่ใช่ปัญหา จัดการให้
เอาเฮ้ยน้ำกู
พอแล้วกันหิว
อืม อื้อหือตัวเอ้ยขมไม่ปอกอีก
เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ยงอมือถือมา งอมา เฮ้ย
เฮ้ยหยุดไอ้น้องอยู่นิ่งๆถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ปล่อย
ใจอะ ไปกับพี่ดีๆ เรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยน้อง ไป ไม่ต้องรู้ว่าพวก โอ้ยมึงนั่งลง ได้ตัวแล้วพี่
เฮ้ย มึงใช่ไหม ที่วิ่งราวกระเป๋าผู้หญิงเมื่อวันก่อนอ่ะ
เออเราจะทำไม แล้วมึงเดือดร้อนอะไรกับมัน
อืมอืม
ปากดีนะมึง ทำผิดแล้วไม่รู้จักรับผิด มึงรู้ไหมว่าแถวเนี้ยไม่เคยมีโจรไม่เคยมีขโมย
เดี๋ยวกูจะจับมึงส่งตำรวจ
ผมขอร้องนะพี่อย่าจับผมส่งตำรวจเลยนะครับ
มึงเพิ่งคิดได้เหรอวะ
ผมอยากติดคุกพี่ผมกลัว
มึงรู้จักกลัวด้วยเหรอ มึงรู้ไหม ทำผิดแล้วยอมรับผิดอ่ะเขาเรียกว่าลูกผู้ชาย แต่ถ้าทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดอ่ะเขาเรียกว่า
ไอ้ลูกหมา
เฮ้ย เอามันไปส่งตำรวจเลย ได้พี่ไปมึง
พี่ เฮ้ยพี่ผมกลัวพี่
ไปส่งตำรวจไปกินข้าวในคุกลงไปมึงอะ
ไม่เอาพี่ผม พี่ไม่เอาพี่
เฮ้ย มึงจะกลางอีกนานไหมเนี่ย
อ้าวโทษที
อืม อืม โถ่ อืม